ลูกค้าครับสวัสดีครับถ้าลูกค้ามีมีดอกอยู่แล้วนะจะจะซื้อตู้เปล่าของเฮียก็ได้นะส่วนใหญ่ที่ลูกค้าจะซื้อใช่ไหมลูกค้าจะซื้อก็ลูกค้ามีดอกอยู่แล้วเสียดายดอกก็ซื้อตู้เปล่าเฮียไปก็ได้นะเฮียก็ขายเสียงกลางทรงคางหมูนี่นะลูกค้าสิบสองนิ้วนะเป็นรุ่นที่ขายดีมากเลยนะเป็น
สาวเมืองใดจังแม่นตาสังกันผัวบ่มาบ่เป็น นึกว่าเจ้าบ่ทันมีผัวงามงอนกะสร้างมาตัวให้อายลงเสือ
แรงนะเฮียเฮียทำแข็งแรงนะแต่ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเฮียใช้ไม้ยี่สิบมิลนะลูกค้า แต่ข้างๆเนี่ยเฮียใช้ไม้สิบหกมิลไม้เนื้อแข็งเนี่ยลูกค้านี่นะ อันนี้ลิ้นลิ้นสำหรับท่อท่อท่อลมออกอ่ะแข็งแรงนะลูกค้าข้างในเนี่ยเฮียต้อยก็ใส่ลิ้นเข้าไปนะใส่เข้าไปดามกระดูกนะลูกค้าข้างล่างนะ ดามกระดูกไว้ ตู้ใหญ่นะเฮียใช้ไม้ยี่สิบมิลนะตู้เบสอ่ะตู้ตู้สิบห้านิ้วเบสสิบแปดนิ้วเบสนะเฮียใช้ใช้ไม้ยี่สิบมิล แต่ว่าไอ้ตู้เสียงกลางเฮียใช้สิบหกมิลนะไม้เนื้อแข็งขนาดตู้กับขนาดไม้เนี่ยมันต้องพอดีกันนะลูกค้าเฮียวัดขนาดตู้ให้ดูนะความลึกนะความลึกก็สี่สี่สี่สิบนะสี่สิบเซนนะ ความลึกสี่สิบเซนกว้างสามสิบหกเซนลูกค้า อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดเซนความสูงนะ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อตู้เปล่านะ เฮียต้อยก็จะใส่ใส่สเปคข้างข้างหลังนี้ให้เลยนะแล้วก็พร้อมสายเลย พร้อมสายเลยนะลูกค้าต่อสายให้เลยนะ สายเข้าเสียงกลางสองเส้นนะเข้าแหลมสองเส้นนะพร้อมทั้ง C นะ C เฮียต้อยให้ สามจุดสาม นะ C C การช็อตนะ แล้วก็มีตะแกรงเหล็กให้ด้วยนะตะแกรงเหล็กก็จะใส่ไปให้เลยนะพร้อมยึดน็อตให้ไปให้เรียบร้อยเลยนะลูกค้าไปถึงก็ ไปถึงก็ยึดดอกเข้าเลยฮะเชื่อมเอาสายไฟเชื่อมเข้าเข้าดอกแล้วก็ยึดได้เลยฮะเสียงดังเลยครับสายที่ให้ไปในตู้เนี่ยเป็นสายที่เอาไว้เชื่อมดอกนะไม่ใช่สายลำโพงนะราคาพร้อมเลยนะพร้อมอุปกรณ์เลยนะราคาก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะ ก็ส่งฟรีนะส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะลูกค้า
มีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล อาเดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริงมาเดี๋ยวจะตบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไตอ้านีโมแล้วก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจาลั่นเร็วพลันบอกไป แต่มีพญานาค
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยัง ป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอ สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดล ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล